สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai แต่แต่ที่เห็นในวิดีโอวันนี้เราก็มีน้องตุ๊กตาบาร์บี้แสนสวย น่ารักน่าชังมากๆเลยใช่ไหมล่ะ นี่ที่เห็นตุ๊กตาบาร์บี้วันนี้มีความพิเศษด้วยนะ เพราะน้องตุ๊กตาบาร์บี้คนนี้มีขนาดใหญ่มากเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ของตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะ มีตาสีฟ้ามีผมสีบลอนด์ โอ๊ย ฟันก็ขาวจั๊วเลยอะ อะไรจะสวยขนาดนี้ คือประเด็นไม่ได้อยู่ในความสวยประเด็นคือว่าเรามาตั้งคำถามกันว่าทำไมตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยเรียกแต่บาร์บี้บาร์บี้มันน่าเบื่อมาก แต่ละตัวเนี่ยมันควรจะมีชื่อของมัน คิดว่าไงคะเพื่อนๆคิดว่าไง วันนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะตั้งชื่อให้น้องตุ๊กตาบาร์บี้ เอ๊ะชื่ออะไรดีนะ จริงๆก็คิดชื่อไว้ไปเจอชื่อนี้มามันอลังการแล้วก็ดูแพงมากๆ ชื่อว่าอลิเซียดีไหม ว่าไงจ๊ะตุ๊กตาบาร์บี้ชื่ออลิเซียดีไหมจ๊ะ อ๋อได้จ้ะ ฉันชอบชื่อนี้เหมือนกันนะจ๊ะ อืมเยี่ยมเลย งั้นเอาไปว่าต่อจากนี้ฉันจะเรียกเธอว่าเจ้าหญิงอเลสเซียละกันเนาะ และถ้าจะเป็นเจ้าหญิงได้เนี่ย ฉันก็จะทำ ทำเครื่องหมายให้เธอ ทำเป็นคล้ายๆว่าเป็นสร้อยคอหรือเป็นสร้อยข้อมือสำหรับเธอนั่นเอง แต่ดูว่าเป็นสำหรับข้อมือมันจะใหญ่เกินไปสำหรับน้องตุ๊กตาบาร์บี้นะสิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาร้อยชื่ออเลสเซีย แล้วก็ทำเป็นของขวัญให้กับน้องตุ๊กตาของเรากันนะคะในวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่พอดีเลยทำเป็นสร้อยคอได้พอดีเลย จริงๆแล้วมันเป็นขนาดที่ไว้ทำของ อ่าสร้อยข้อมือของมนุษย์มนาของเราเนาะ แต่วันนี้เราจะมาทำเนื่องจากเรามีเหลือเยอะ เราก็จะมาทำเป็นชื่อเจ้าหญิงอเลเซีย แล้วเราก็จะทำไว้ห้อยคอให้กับน้องตุ๊กตาบาร์บี้ของเรา เอ้ยไม่ใช่สิต่อไป ต่อจากนี้เราจะต้องเรียกว่าน้องอเลเซียนั่นเอง มีถักเปียข้างแบบพจมานด้วยอ่ะ น่ารักมาก นี่เท่านี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้องตุ๊กตาบาร์บี้ ชื่อว่าอเลเซีย แล้วเพื่อนๆล่ะเคยคิดจะตั้งชื่อให้ตุ๊กตาบาร์บี้บ้างไหม ไม่สับสนหรอเวลามีตุ๊กตาบาร์บี้หลายๆตัวน่ะ เรียกบาร์บี้ทุกตัว มันหันกันหมดทำไงน่ะ ก็ต้องตั้งชื่อให้มันบ้างนะคะสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel นะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ มาพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย